เราไม่ทิ้งกัน ประกันสังคมยืนยันพร้อมจ่าย 15,000 บาท ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ผ่านการคัดกรอง ทันทีที่กระทรวงการคลังโอนเงินให้สำนักงานประกันสังคม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง HR Channel ช่องที่ให้ความรู้ข่าวสารทั่วไป และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่อง HR Channel ก็ยังคงขอทำการเล่าข่าวล่าสุด อัปเดตสำหรับข่าววันนี้ทางด้านสำนักงานประกันสังคม ย้ำผู้ประกันตนมาตรา 33 กันอีกรอบ หากได้รับการโอนเงินจากทางกระทรวงการคลัง ผู้ประกันตนที่เข้าเงื่อนไข เกณฑ์ได้รับเงิน 15,000 บาท รอรับการโอนเงินทันที จากตัวเลขผู้ประกันตนผ่านการคัดกรอง 59,000 คนถ้วน รายละเอียดเพิ่มเติมมาติดตามรับชมกันในคลิปกันเลยนะครับ ก่อนที่ท่านจะเข้ารับชมรับฟังคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ทางช่อง HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่ง กด Subscribe ที่มีรูปสีแดง เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่อง HR Channel ก่อนใคร และที่สำคัญเลยนะครับสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามทางช่อง HR Channel ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาปรับปรุง ในการจัดทำคลิปใหม่ๆ ในครั้งต่อๆไปได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปกันเลยครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม กรณีเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 เราไม่ทิ้งกัน สำนักงานประกันสังคม ออกมาเปิดเผยถึงกรณีการจ่ายเงินชดเชยรายได้ 15,000 บาท สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่เคยยื่นขอกรณีว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัย และส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ไม่ครบ 6 เดือน ภายใน 15 เดือน แล้วทำให้ไม่ได้รับการชดเชยรายได้ เนื่องจากไม่เข้าเกณฑ์เงื่อนไขการได้รับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน ทั้งนี้ตัวเลขผู้ประกันตนผ่านการคัดกรองตอนนี้แล้วจำนวน 59,000 คน จากจำนวนผู้ประกันตนทั้งหมดของมาตรา 33 จำนวน 59,776 คน ประกันสังคมยังยืนยันรอให้ทางกระทรวงการคลัง โอนเงินให้ทางสำนักงานประกันสังคมเมื่อใด ทางสำนักงานประกันสังคม ก็พร้อมที่จะโอนเงินให้กับผู้ประกันตนภายใน 2 สัปดาห์ทันทีเช่นกัน สำหรับช่องทางการโอนเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 ทางสำนักงานประกันสังคม จะทำการโอนเงินเข้าหมายเลขบัญชีธนาคารของผู้ประกันตนมาตรา 33 โดยผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่ต้องทำการลงทะเบียน ซึ่งสำนักงานประกันสังคม มีฐานข้อมูลผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ไม่ผ่านและไม่เข้าเกณฑ์เงื่อนไข การรับเงินกรณีว่างงานของผู้ประกันตนมาตรา 33 อยู่แล้ว อย่างไรขอให้ผู้ประกันตนรออีกนิดหนึ่งนะครับ ขอให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ทุกๆคน โชคดีกันทุกๆคนเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามสาระน่ารู้ทางช่อง HR Channel กันอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลากันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่อง HR Channel หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ต่อท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับชมกันนะครับ อย่างไรนะครับ หากท่านกดติดตาม Subscribe ที่มีรูปกระดิ่ง ท่านได้รับชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปข่าวสาร สาระน่ารู้อะไรนั้น ต้องคอยติดตามกันต่อนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ